เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย
เอาละฮะวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ FENNIK ฮะ วันนี้มาเล่นในตำแหน่งป่าครับ เปิดมาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นฮะ เพื่อนเราไอชาฮะไอชาเข้ามาด้านหลังครับส่วนเราโดนเซลฟิสไล่อยู่ฮะ ก็กิ้งหลบมาก่อน ทิ้งระยะมาครับคลิกซี่ปา skill ว่าวครับไม่โดนแต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนครับตอนนี้ก็ไปช่วยก่อนครับวีล่า จังหวะนี้ถอยออกมาครับเรียบร้อยครับ เก็บคลิกซี่มาได้ฮะ ก็ถอยไปตั้งหลักก่อนฮะ หลังจากฟามาได้ระยะหนึ่งครับตอนนี้ด้านล่างเหมือนจะมีประเด็นครับ เหมือนเลือดโล3ตัวครับกิ่งเข้าไปครับกด skill ครับกด ulti ได้มาตัวหนึ่งฮะแต่อีก2ตัวรอดไปได้ฮะ กดไม่ทันครับน่าจะโยน ulti กันไว้ก่อน จังหวะนี้เพื่อนพาขึ้นไปเวทป่าฝั่งตรงข้ามฮะ เจอกับเซลฟิสป่าฝั่งตรงข้ามครับแต่เราพยายามเคลียร์ creep ครับ แย่ง buff ฟ้าก่อน เซลฟิสเข้ามาแต่ไอชาเรากันไว้ให้ skill หนึ่งครับกิ้งหลบเข้าไปครับ วีล่ามาเก็บเซลฟิสไปได้ครับแต่เราโดนแคร็กกระโดดใส่ครับเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็เพื่อนก็ไล่ตามไปครับแต่เหมือนจะรอดไปได้
An enemy has been defeated.
นี่ก็กลับมาฟาร์มต่อฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
FENNIK ป่าเพิ่งหัดเล่นนะฮะ ใคร main FENNIK ป่ารบกวนสอนได้นะฮะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย วีล่าขึ้นไปไล่เซลฟิสครับเก็บเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันเอา dark ต่อฮะ เรียบร้อยครับได้ dark เรียบร้อย วีล่าน่าจะลงไปช่วยด้านล่างฮะเราก็มาตีป้อมก่อน โอเคครับได้ครึ่งหลอดแล้วครับก็ลงไปช่วยเพื่อนข้างล่างครับ วีล่าดักพุ่มอยู่ แต่เหมือนจะศัตรูจะหายก็เลยแวะเคลียร์ creep ไปฮะ ตามป่าไปเรื่อยๆตอนนี้ของผมกำลังตามนะฮะ
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยอนเราโดนลุมนะ 2-1ตอนนี้ก็เคลียร์
super creep กำลังถูกส่งออกไป
buff แดงครับลงไปช่วยแล้ว โดน2ตัวไล่ฮะตอนนี้ก็กด ulti ไปเราเสียยอนครับแต่ยอนเราได้คืนมาตอนนี้ก็สู้กับเครกฮะ
An ally has been defeated.
วีล่ามาเก็บไปเรียบร้อยฮะ
Onslaught.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เจอกับคลิกซี่ฮะ เขามากันแทน
โจมตี Abyssal Dragon
ชีฟชุดนี้ก็เข้าไปเอามังกรต่อนะฮะ ไอชาเราจะแทงให้ฮะ
ถอย
คลิกซี่มากด skill ว่าวครับ
Your team has destroyed a tower.
วีล่าเข้ามาช่วยครับ ลงไปช่วยยอน ฝั่งตรงข้ามน่าจะมาสามครับยอนเราโดนละตอนนี้ก็ถอยก่อนครับทิ้งระยะห่างก่อน ทีมเราค่อนข้างเสียเปรียบครับ ไม่มีตัวแทงครับคลิกซี่ ulti ครับหลบออกมาตอนนี้เพื่อนเรามาเติมแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลิก้า ulti ยิงระยะครับ เซลฟิสเราเข้าไปครับเก็บเรียบร้อยครับ
โจมตี เซฟิส
ทีมมามีเครกครับ ยิงต่อไปก่อน น่าจะได้ป้อมแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รีบเคลียร์ป้อมก่อนแล้วก็
Your team has destroyed a tower.
ขึ้นไปกันบนครับ
Back.
ตอนนี้เซลฟิสพยายามจะตีป้อมเราครับ กิ้งไล่ตามไปครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฝา skill ไปโยน ulti ไป slow ครับ
An ally has been defeated.
วีล่า วิ่งตามมา น่าจะจังหวะเรียบร้อยครับวีล่าเก็บไป
Dominating! Team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ก็เปิด dark รอเพื่อนครับเหมือนเพื่อนจะคอยกันให้ ซานิดเข้าไปเช็คครับ
An ally has been defeated.
ดักรอครับ เหมือนทีมฝั่งตรงข้ามจะเข้ามากันหลายตัวฮะตอนนี้ก็
Shut down.
โยน skill ไปครับ ได้ dark ครับถอยครับ แต่เหมือนจะถอยไม่ไหวครับ
Enemy double kill.
skill เยอะเกินครับ
An enemy has been defeated.
นี่มา dark 8 นาทีฮะ มีซานิดมาช่วยครับคราวนี้จะได้เก็บ dark เร็วขึ้นครับ
An ally has been defeated.
ด้านล่างเราไอชาโดนเซลฟิสเก็บไป รอบนี้ไม่มีคนมากวนครับได้ dark
An enemy has been defeated.
ลงไป ด้านกลางฮะ เหมือนว่าเซลฟิสจะโดนย้อนไล่ฮะ ย้อนเก็บไป
An enemy has been
ครับ มีเซลฟิสมาดันต่อฮะ กด skill ไล่ครับแต่ไปโดน creep ครับเบ้าไป เหมือนวีล่าเราจะเข้าไป burst ครับ
An enemy has been defeated.
ไม่ตายครับซานิดมาเก็บได้เรียบร้อย
Ultimate.
จังหวะนี้เครกเข้ามากันป้อมครับแต่ฝั่งเรามี3ตัวฮะแบบนี้ก็ยิงซอยไปอะเรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอชาเก็บเครกไป
An ally has been defeated.
รู้สึกสกอร์เรา จะ assist เยอะจังเลยนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ก็ตีป้อมฮะ
Your team has destroyed a tower.
assist เยอะครับ kill น้อยครับไม่เป็นไรครับเพื่อนได้ก็คือทีมได้ฮะ มาดันกลางครับส่วนซานิดอยู่ด้านบนครับน่าจะช่วยกันหลอกล่อศัตรูได้เซลฟิสไล่ตามไอชาครับเรากด skill ครับตีไปครับเป็นไอชาเก็บเซลฟิสไปได้ฮะ มาไล่เครกฮะ
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไป kill ได้ แต่เหมือนจะยังไม่ไหวฮะ
Enemy has been defeated.
นี่ก็เคลียร์ creep รอ creep มาครับ เครกกันป้อมกด skill กด ulti ไปครับยิงซอยครับเรียบร้อยครับยอนเราได้เครกไป
Defeated.
คลิกซี่เข้ามา ulti ไล่ครับยิงถอยออกมาก่อนครับทิ้งระยะ ก็วิ่งเข้าไปครับย้อนก็เก็บไปเรียบร้อยครับตอนนี้เซลฟิสครับไล่ตามเราอยู่ยิงทิ้งระยะครับกด skill ยิงตอดไปเรื่อยๆครับเรียบร้อยครับได้สักตัวแล้วฮะ จังหวะนี้ก็ creep เข้าป้อมแล้วน่าจะไหว เรียบร้อยครับจบไปครับ ขอบคุณทีมนะ คุณผู้ที่รับชมแล้วก็ติดตามทุกท่านนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย คอมเมนต์แนะนำได้นะฮะ อีกก็ MVP เป็นของไอชาฮะ supporter ทีมเราฮะ นี่ไปก่อนละฮะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม ส่วนวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ